Bloomberg รายงาน Bitkub เตรียมเข้า IPO ปีหน้า และชีวิตคุณจะเปลี่ยนไป เสก USDT เพิ่มยังไม่พอ Tether กระโดดร่วมวง กว้านซื้อ Bitcoin เป็นทุนสำรองอีกด้วย ปิดจบกรณี FTX หลัง Sam Bankman-Fried ถูกศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปี สวัสดีค่ะ วันนี้กับ nutty และ CryptoShot อี พี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า นะคะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ค่ะ มาเริ่มต้นข่าวแรกของเรากันค่ะ Bloomberg รายงาน Bitkub เตรียมเข้า IPO ปีหน้า แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปค่ะ นับเป็นข่าวใหญ่อีกข่าวหนึ่งเลยนะคะ เมื่อล่าสุดค่ะสำนักข่าว Bloomberg ค่ะ ได้มีการรายงานข่าวว่า Exchange เจ้าใหญ่ของไทยอย่าง Bitkub ค่ะ เตรียมที่จะหา เอฟ เอ เอาหุ้นเข้าตลาดหลักทรัพย์ให้ได้ในปีหน้าปี สองพันยี่สิบห้า นี้ค่ะ ไม่เพียงเท่านั้นค่ะ คุณท็อปจิรายุสนะคะ ยังได้บอกกับ Bloomberg อีกด้วยว่าดีลในครั้งนี้ค่ะ มีมูลค่าถึง หกพัน ล้านบาท คิดเป็นประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านดอลลาร์เลยทีเดียว นอกจากแผนในการนำบริษัทเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วนะคะ ทาง Bitkub เองค่ะ ก็ยังมี plan ที่จะเพิ่มพนักงานในบริษัทอีกด้วยนะคะ ดูทรงแล้ว bull run ปีนี้ค่ะ น่าจะมาแรงกว่า bull run ปีที่ผ่านๆมานะคะ ไปดูข่าวถัดไปของเรากันค่ะ เสก USDT เพิ่มยังไม่พอ Tether กระโดดร่วมวงกว้านซื้อ Bitcoin เป็นเงินทุนสำรองอีกด้วย เมื่อเร็วๆนี้นะคะ เราได้มีการรายงานข่าวไปค่ะ เกี่ยวกับการที่ Tether ค่ะ บริษัทผู้ออกเหรียญ Stablecoin อย่าง USDT เขาได้มีการเสกเหรียญ USDT เพิ่มเพื่อรองรับการหมุนเวียนใน Ecosystem ของวงการคริปโตนะคะ ล่าสุดค่ะ ทาง Tether ค่ะ ได้ซื้อ Bitcoin เพิ่มอีก แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด BTC นะคะ คิดเป็นมูลค่ากว่า หกร้อยสิบแปด ล้านดอลลาร์ ทำให้บริษัท Tether ค่ะ กลายเป็นผู้ถือครอง Bitcoin ที่มากที่สุดเป็นอันดับ เจ็ด ถืออยู่ทั้งหมด เจ็ดหมื่นห้าพันสามร้อยห้าสิบสี่ Bitcoin โดยมีราคาเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นสามร้อยห้า ดอลลาร์ต่อ หนึ่ง BTC ค่ะ โดยการซื้อ Bitcoin เพิ่มครั้งนี้นะคะ เป็นการซื้อเชิงกลยุทธ์ค่ะ แล้วก็จะนำมาใช้กระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์ ที่รองรับมูลค่าของ Stablecoin ของบริษัทอย่าง USDT ด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะ ผู้ถือครองอันดับ หนึ่ง แล้วก็อันดับ สอง ค่ะ ยังคงเป็น MicroStrategy แล้วก็กองทุน BlackRock นะคะ ที่ไล่บี้สูสีกันมาติดๆอยู่ค่ะ ไปดูข่าวถัดไปกันนะคะ ปิดจบกรณี FTX หลังแซมแบงค์แมนฟรายโดนศาลตัดสินจำคุก ยี่สิบห้า ปีค่ะ หลายคนค่ะน่าจะจำกันได้นะคะ กับกรณีของ FTX เมื่อพฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ ศูนย์ซื้อขายสินทรัพย์ดิจิทัลที่บริหารโดยแซมแบงค์แมนฟรายนะคะ แล้วก็มีปัญหาค่ะ ถอนเงินออกมาไม่ได้ จนกลายเป็นมหากาพย์อย่างที่เรารู้กันนะคะ ล่าสุดค่ะศาลได้มีการตัดสินจำคุกค่ะคุณแซมแบงค์แมนฟรายจำนวน ยี่สิบห้า ปีนะคะ ตัวเลข ยี่สิบห้า ปีตรงนี้มาจากไหนค่ะ จริงๆแล้วนะคะต้องบอกว่าทางอัยการค่ะเขาได้มีการขอให้ศาลลงโทษโดยการตัดสินจำคุก สี่สิบถึงห้าสิบ ปีเลยนะคะ เพราะหากคุณแซมแบงค์แมนฟรายค่ะเขาติดคุกน้อยไป ตัวคุณแซมเองเนี่ยหลังจากพ้นโทษแล้วก็อาจจะออกมาทำเรื่องเดิมๆอีก แถมยังยาวไปถึงความผิดที่คุณแซมนะคะ ที่ว่าเขาได้ขโมยเงินของลูกค้าไป แปดพัน ล้านดอลลาร์ไปเล่นการพนันอีกด้วยค่ะ ทางทนายความของคุณแซมค่ะได้มีการโต้แย้งนะคะ เพราะว่าคุณแซมค่ะเขามีอาการของโรคซึมเศร้า และสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ไม่ได้เกิดขึ้นจากความตั้งใจค่ะ แต่ว่าไม่เป็นผลนะคะ โดนไป ยี่สิบห้า ปีอยู่ดีค่ะ ต้องบอกว่ามหากาพย์ FTX นะคะ ถือเป็นความเสียหายครั้งใหญ่ที่บั่นทอนความเชื่อมั่นของคนในวงการคริปโตไปเยอะมากเลยนะคะ แต่ก็ยังดีค่ะที่กรณีนี้ค่ะ ยังสามารถนำคุณแซมมารับโทษได้ ว่าแต่กรณีของ Zipmex บ้านเราเป็นยังไงบ้าง และทั้งหมดนี้คือ CryptoShot ค่ะ ข่าวสารวงการคริปโตที่ใครก็อยากรู้ พบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ